Aryavalokitteshwarang Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramita Charam.
อยากจะยืนยันกับพี่น้องว่าการไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยเรามาปรับสมดุลแล้วอะไรที่มากเกินไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือของหวานอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาลดละเลิกอีกแต่มันจะเป็นไปตามลำดับที่พี่น้องต้องฝึกฝนนะคะแล้วก็เรียนรู้กันไปกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นคือมีสติ ในยาเม็ดที่แปดของอาจารย์ใช่ไหมคะพอเรามีสติแล้วเราก็จะค่อยๆทบทวนได้ว่า เราทำอะไรมาคุณกินอะไรมาคุณทำอะไรมา อย่างหยาบก็คืออาหารการกินภายนอกใช่ไหมคะอย่างละเอียดก็ด้านจิตใจก็ต้องไปตรวจอีกว่าคุณมีความโลภโกรธหลงอะไรที่ยังไม่ลดละอีกมันก็ทำให้คุณป่วยได้อีกนะคะ ถ้าคุณมีความอยากมีความต้องการมากจิตที่คุณปรุงอยู่เรื่อยๆอ่ะมันก็จะส่งผลออกมาทางด้านด้านกาย นะคะ อย่างอย่างที่บอกว่าค่ายที่แล้วที่มีส่งผลทางด้านกายก็คืออยากจะให้เพื่อนกินอาหารสุขภาพเงี้ยมันเป็นความอยากที่ดีแล้วมันก็ทำให้เราป่วยพอเรารู้ปุ๊บแล้วบอกหยุด <laughs> หยุดอยากซะ พออยากปุ๊บมันก็ส่งผลทางร่างกายคือ มันไม่ยอมมันไม่ยอมหยุดคิดไงแล้วมันก็นอนไม่หลับไงเราก็ตรวจตัวเองได้อะมันเป็นอะไรที่มันแบบ ศาสตร์ยาเก้าเม็ดเนี่ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่วิเศษมากนะคะกับการที่ถ้าเราได้มาปฏิบัติแล้วมาเรียนรู้แล้วเราก็เป็นที่พึ่งให้เราได้ค่ะเราสามารถที่จะพึ่งตนเองได้แล้วก็ตรวจตัวเองได้ไม่ว่าทางด้านร่างกายหรือว่าจิตใจค่ะแต่เองก็ปฏิบัติปีนี้ก็ปีที่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมคะแต่ก็บอกว่าเออก็มายืนยันตัวเป็นๆกับพี่น้องว่า มันตรวจสอบได้นะมันพึ่งตัวเองได้จริงๆนะจะมีชีวิตล่ำให้แล้วก็ ให้ผู้เข้าค่ายเนี่ยค่ะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันว่าอยู่ในค่ายสามวันเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นอย่างไรก็ให้เขาเล่าสู่กันฟังเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่เราบอกว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาจริงๆนะว่าเรามาทำศีลข้อที่หนึ่งอย่างพ่อครูบอกว่าข้อแรกเลยเนี่ยมันจะทำให้มันพ้นอบายไปได้ได้เร็วมากแล้วก็มันจะมีปัญญาอย่างเงี้ยเราบอกว่าต้องช่วยกันพูดต้องช่วยกันส่งเสริม ช่วยกันทำอยู่เป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะตัวเองบอกว่าจะได้เป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ภาคเพียรทำกันค่ะ
เมื่อเลิกเนื้อวัวได้เนี่ย มาอีกช่วงหนึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้กินเจกับ ทางชมรม ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยของพลลุงลุงพลตรีจำลองศรีเมือง แล้วก็ชอบไป ทานอาหารมังสวิรัติมากๆก็คือแถบ ซอยนวมินทร์ซึ่งเป็น แดนของสันติอโศกแล้วเราไปกินนะแต่ในครั้งนั้นเนี่ยเรากินเนี่ยเราก็กินด้วยความที่เราไปกินตามเขาเรากินตามนั่นนะบางทีบางครั้งมันก็มีเออเขาคนนี้เขากินมังสวิรัติมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่ายังกดข่มอยู่แต่ก็กระไรอยู่ก็เลยมันช่วงนั้นเราก็กินหลายปีเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยพอมาอยู่ แล้วก็เลิกไปอยู่ที่เมืองไทยก็เลิกไปแต่ก็กินเป็นช่วงๆไป จนกระทั่งมาอยู่อเมริกาเนี่ยมันรู้สึกว่าคงจะเป็นหมดบุญมั้งเพราะว่าเราต้องมาผจญกับร้านอาหารบ้างที่เราทำไปบ้างเนี่ยแล้วก็หาของกินยาก แล้วอีกอีกประการหนึ่งประจวบเหมาะกับเพื่อนๆนี่ก็บอกว่ากินกินอะไรก็กินไปกินยากจังกินเราก็ไม่อยากจะให้เพื่อนมาเพ่งเพ่งเราแล้วเอากินตามเขาก็กิน จนกระทั่งมาระยะหนึ่ง เราก็ได้มีเกิดความนึกก็เลยบอกเออขอการกินเจแต่เป็นการกินเจที่บางครั้งก็เป็นอาทิตย์บางครั้งก็กินเฉพาะวันศุกร์ แต่ก็ยังมีลักษณะของการกดข่มอยู่ไม่ได้ปฏิบัติจริง เมื่อเรามาได้ตั้งใจกินเนี่ยเราก็ได้เห็นวิบากอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ทำให้ให้เราลึกว่าเพราะเป็นอย่างนี้นี่เองเราถึงจะเข้าอยู่ในวงการเข้าอยู่ในแวดวงชั้นในของของแพทย์วิถีธรรมซึ่งเป็นจิตอาสาไม่ได้มันก็ได้เป็นแค่อาสาสมัคร แล้วทีนี้พอมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง นับจากเวลาที่ นี่มันก็ห้าปีหลังจากที่เดือน วันที่สี่มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ดซึ่งไปจัดค่ายแฟนพันธุ์แท้กับคุณตัวแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นจิตอาสา ที่สหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะเตรียมการจัดค่ายใหญ่ในเดือนกันยายนของปีเดียวกันนั้นน่ะที่วัดพระมหาชนก แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้ชี้ขุมทรัพย์ของเราว่าเออลูกศิษย์ของอาจารย์บางคนเนี่ย เข้าค่ายแล้วออกจากค่ายก็ยัง กินปกติยังกินยังดื่มอยู่ เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย เกิดความรู้สึกตั้งแต่นั้นก็เลยภาวนาตัวเองและตั้งจิตมาว่า ถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำหรือนำคนอื่นหรือนำตัวเราเองเนี่ยเราต้องนำตัวเราเองก่อนเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่เราจะต้องกินอาหารแบบ มังสวิรัติหรือ